Premier M ห้าศูนย์หนึ่ง D ที่เปิดปิด ที่ใส่ถ่าน ใช้ถ่าน ซี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เอ หนึ่งก้อน ใช้ฟิล์ม สามสิบห้า มิลลิเมตร ขึ้นเลขหนึ่งแปลว่ากำลังถ่ายรูปแรก ไฟเขียวติดเท่ากับพร้อมถ่าย แฟลชติดอัตโนมัติเวลาแสงน้อย ปุ่มตั้งเวลาถ่าย ปุ่มกรอฟิล์มกลับ เอาฟิล์มออกไปส่งล้างได้เลย ปุ่มเปิดโหมดพาโนรามา จบละ